สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูคุณสมบัติของฟังก์ชัน exponential นะครับ โดยฟังก์ชัน exponential ก็จะอยู่ในรูป y เท่ากับ a ยกกำลัง x a ก็เป็นค่าคงตัวค่าคงที่นะครับ ที่มีค่ามากกว่าศูนย์อ่าแล้วก็ไม่เท่ากับหนึ่ง ค่า a เนี่ย วันนี้เราจะมาดูว่าค่า a เนี่ยมีผลต่อฟังก์ชันอย่างไรนะครับ ก็เริ่มจากวาดกราฟแกน x แกน y ขึ้นมาก่อนเพื่อจะได้ทดสอบว่าค่า a มันมีผลยังไงเนาะ ก็มีแกน x แกน y สมมุติถ้าเราวาดกราฟ y เท่ากับสาม สามกำลัง x แล้วกันเนาะสมมุตินะครับว่ามันประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่สมมุติ y เท่ากับสามกำลัง x คือกราฟจะมีลักษณะอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันจะวิ่งที่พิกัดเท่าไหร่บ้างอันนี้ต้องคำนวณเอานะครับ โดยจุดตัดตรงนี้ก็คือจุดพิกัดศูนย์กับหนึ่งเนาะ เพราะ x เท่ากับศูนย์จะได้สามกำลังศูนย์ก็คือ y ได้หนึ่งนั่นเอง จากนั้นถ้าหากว่าเป็น y เท่ากับสอง x ไม่ใช่สอง x สองยกกำลัง x จะเป็นยังไงเนาะ เมื่อค่า a ลดลง ความเอียงของกราฟก็จะน้อยลง ก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ ส่วนหางตัดไปทางนี้ก็จะเหนือขึ้นไป แต่ก็ยังคงตัดอยู่จุดเดียวกันก็คือศูนย์ หนึ่ง อันนี้สมมุติเป็น y เท่ากับสองกำลัง x ถ้าหากเป็น y เท่ากับ หนึ่งจุดห้ากำลัง x ล่ะ ก็คือค่าก็จะลดลงไปอีก อันนี้ก็จะตัด สมมติอันนี้เป็น y เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ยกกำลัง x หางอันนี้ก็จะตัด ก็คือก็ยังโค้งเป็น exponential อยู่เนาะ มองให้โค้งแล้วกัน <laughs> แต่ถ้าเป็นหนึ่งกำลัง x นี่ไม่ได้เนาะ เพราะถ้าหนึ่ง สมมุติถ้าเป็น y เท่ากับหนึ่งกำลัง x เนี่ย มันจะเป็นเส้นตรงตลอด เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ exponential นะครับ อันนั้นคือจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม a เป็นหนึ่งไม่ได้เนาะ ก็จะเห็นว่าเมื่อค่า a มีค่าลดลงลดลงกราฟก็จะน้อยต่ำลงต่ำลง แต่หางเนี่ยมันจะเชิดขึ้นเชิดขึ้น แล้วถ้าเป็น y เท่ากับสิบกำลัง x ล่ะ มันก็จะชันขึ้นเนาะ y เท่ากับสิบกำลัง x ก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเตี้ยลงมา ก็จะประมาณอย่างนี้ แต่ก็ยังตัดที่ศูนย์ หนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นเราจึงเรียกว่า ไม่ใช่เรียกว่า เรานั้นเราจึงสรุปว่าเมื่อ a มีค่ามากกว่าหนึ่ง ลักษณะกราฟจะเห็นว่าเมื่อ x มีค่าเพิ่มขึ้น สมการก็มีค่า ค่า y ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเหมือนกันเนาะ ยิ่ง x มีค่ามาก y ก็จะยิ่งค่ามาก ดังนั้นเขาเรียกลักษณะเช่นนี้ว่าฟังก์ชันเพิ่มเนาะ ถ้า a มากกว่าหนึ่งจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แต่ในกรณีถ้าหากว่ามันเป็นเศษส่วนล่ะ อย่างอันเนี้ยเศษส่วน สามส่วนสอง ก็คือ หนึ่งจุดห้า มันก็ยังคงเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แต่ในกรณีที่ถ้าหากว่ามันต่ำกว่าหนึ่งล่ะ อาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า หรือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ยกกำลัง x จะเป็นยังไง มันจะเตี้ยลงมาแล้วห่างเปิดขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า เนาะ คำตอบก็คือใช่ <laughs> ก็จะไอ้ฝั่งนี้ก็จะเตี้ยลงไป ไอ้ฝั่งห่างตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นไป นี้จะเปิดขึ้นเหมือนตัวไหนก็อย่างสมมติในที่นี้จะเป็น y เท่าหนึ่งส่วนสองกำลัง x นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนภาพสะท้อนกระจกของ y เท่าสองกำลัง x นั่นเอง อันนี้ y เท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลัง x หางตัวนี้ก็จะลงไปทางนี้เนาะ ก็จะเสมือนว่าตัวนี้มันเป็นประมาณเป็นประมาณอย่างนี้เนาะ y เท่ากับสองกำลัง x เพราะนั้น y เท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลัง x ก็จะคล้ายกันแต่กลับคนละหน้าแค่นั้นเอง แล้วอย่างถ้าเป็น y เท่ากับสิบกำลัง x ล่ะ ก็เหมือนกันสิบกำลัง x อยู่นี่เนาะ เพราะฉะนั้น y เท่ากับถ้าเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบกำลัง x ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน อันนี้ก็ต่ำลงไปข้างล่างเนาะ วาดก็จะประมาณหน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้ อันนี้ก็ต่ำลงไปแทน อันนี้ก็ y เท่าหนึ่งส่วนสิบกำลัง x อ่ะ อันนี้ก็เส้นนี้ก็คือเหมือนกัน <laughs> ห่างอันนี้กับห่างอันนี้ของเขาก็คู่กันก็ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อ a มีค่าที่น้อยกว่าหนึ่ง ในขณะที่ x เพิ่มขึ้นค่า y มีค่าลดลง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  เข้าใกล้ศูนย์แต่ไม่เป็นศูนย์เนาะ ก็เลยได้ว่าถ้า a มีค่าน้อยกว่าหนึ่งแต่ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ ค่า a ค่าอย่าลืมนะค่า a คือตัวนี้นะ ตัวที่ยกกำลัง ถ้า a มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าฟังก์ชันลด แต่ถ้ามันเป็นติดลบ เดี๋ยวได้เรียน ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ แต่มันไม่ใช่ exponential ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคุณสมบัติ exponential เดี๋ยวข้างหน้าก็อาจจะเป็นคุณสมบัติอีกสักหน่อยหนึ่งของตัวนี้ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณ